จังหวะนี้แหละ
ฮะวันนี้เรามาเล่นเกมต่อยมวยนะในโรบอกให้รอแป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอพูดก่อน วันนี้เราจะมาต่อยกับรุ่นพี่นะชื่อว่า อืม พี่คนเดิมอะ เอ้ยไม่ใช่
พี่คุณ
พี่คุณนะ
มาเลยน้องชาย
กระตุกกระตุกเลื่อน
อยากจะบอกว่าพี่เล่นเก่งมาก
นะ
พี่เล่นบ่อยแล้ว
บอกแบบ
แป๊บนึงโอ้โหเน็ตโอ้โห
จังหวะนี้
เน็ตโคตรดีอ่ะ โอ้โหเน็ตดีเกิน
เน็ตเอ เอส โอ้โหพี่ดูคุณตัวบั๊กออกนอกสนามไปเลย เน็ตโคตรดีอ่ะ มาดิมาดิอืมอืมต่อยนอกสนามก็ได้มาดิ พี่ดูคุณบั๊กเหรอ
ไอ้บั๊ก
แบตจะหมดยังวะทำไมมันแสงมันลดอ๋อใส่เครื่องร้อนโอ้ถ่ายนอกสนามด้วย
พี่ค่อยๆละอืมไม่ไหลวะ ตายนอกสนามอีกกู
โอเค หนูได้เปรียบอ่ะ
อ้าว หวัดดีจ้า อ้าวออกมาละเข้ามาละ
เอาเอา นี่
ตายซะ
เชื่อ เคโอเฮ้ย
ยังยัง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
หนูว่าหนูต้องรีบต่อยพี่คนไม่ตายละ
ทำไม
อืดป้ามอ้าวเฮ้ยไม่โดนอีกพี่คุณก็มีใช่ไหม
มี
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งใช้นะอย่าเพิ่งใช้นะหนูเด็กใหม่นะอย่าลืม อย่าใช้เกินเด็กใหม่ เพิ่งวัยเด็กหนูอายุหนึ่งขวบ
ตายซะ
เรียบร้อยเลย
ทริกเตอร์
อย่าต่อยปากบี้เลย ฝีดปาก
จิ้งจกเสยคาง
ที่จกเลยคางอู้ อู้เคโอไอ้หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นยังไม่มายังไม่มา
จิ้งจกเสยคางไม่ไงล่ะ
เล่น
โดนจิ้งจกเสยคาง
หนักเล่นอย่างนี้เลยป่ะมาเด้
มานี่แล้วน้องชาย
อู้อื้อโอ้ยไม่โดน เป็นไปได้ไงนี่ ต่อยค้างแตกแตก
ขนาดหมาป่านะเนี่ยอุ้ย
อืมอืมอืมหมอป่าก็ยืนสองขาได้เอาไง มาดิมาดิ
อุ้ยหูเน็ต
อืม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 
นั่นนึงชักอยู่
อืม เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรหนุ่ม
ขอกอดทีนึง
มาดิอืม อืม
ขอกอดนะ
อืมอืม อืมเอาเฮ้ยทำไม skill หนูมันอ๋อพี่ลงคุณกดรออยู่ พี่ลงคุณจะกดรอให้หนูใช้บ้างดี อืม อืม
เน็ตเน็ตเน็ต
ไม่
เน็ต
พี่ทุกคนโกงหนูพี่ทุกคนชอบกด
กระตุก
พี่ทุกคนชอบกดโล่
มันกระตุ ก
พี่ทุกคนชอบกดโล่อะโอ้
มันกระตุกรอแป๊บ
อืม
แพ้
โอ้โห อีกแยะ อืมอืม ต่อยลูกแตกซะเนี่ย ไง
กาแตกเขาเรียกว่ากาแตก
อืมเรียบร้อย
งานชิบหายแล้วกูโดนกัด ตายซะ
ไม่นะ เคโอ
เค โอ
โอ้เข็ดแล้ว ทำไมพลังกันติหนูเพิ่งมาตอนนี้ เงินรางวัลใหญ่กว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโอเคหนูน่าจะเอาไปซื้อนวมใหม่ได้
หมัดนี้ไม่ค่อยดีเลย ลองใหม่แล้วกัน
ลงใหม่
ขอดีๆ ขอดีๆนะเกม
หนูไม่สุ่มแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
Smash ไม่เอา โหดีดีรอบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้รอบสาม
เบสิกทำไรวัยรุ่นทำไรวัยรุ่น
น้องชายตัว
โกรธแค้นมากเลยนะ
หน่อยขอมีเต็ก
โกรธแค้นมาก โกรธแค้นมากเลยที่เป็นคุณต่อยหนูตาย
ลองกาดขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับลองกาด
<laughs> ลองกาก
ดวงมันดีจังวะ
พี่คุณได้เลย
ได้ลองกาดอะดิ
ลองกากคือ
ยามยาว
ยามยาว
นี่นะ
โหดปะ
ไม่ดีเลย
ไม่ดีตรงไหนมันก็เหมือนกันทุกอันปะ ไอเนี่ยมันแทบจะไม่มันแทบจะไม่แตกต่างอะไรเลยนอกจากการ skill ต่อยหนัก
เปิดเพชร
ต่อยเบาอะ
เฮ้ย
perfect กันใช่
เน็ต
อยู่ดีตอนที่หนูต่อยอยู่ดีไอ้พลังหนูมันเพิ่มขึ้นตอนที่หนูต่อยเลย
เคาน์เตอร์สองรอบนะ มีการหลบกันด้วย
มาดิมาดิ เรียบร้อย ร้อยโดนเตะเตะยับมาดิ หน้าไหนก็ไม่สนน่ะ <laughs> จิ้งจกก็ไม่สนน่ะ
ตาย
แม้แต่จิ้งจกก็ไม่เว้นน่ะเดี๋ยวไปทอดกินนะเนี่ย <laughs> ถ้าแต่งตัวเป็นกบนะ
นะครับ
ตัวเป็นเจ้ากบเดี๋ยวเอากบไปทอดกิน
ฮะทำแบบนี้ปุ๊บ
อืม เฮ้ยพี่ทุกคนมา
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้หนูยังไม่อยากแข่งเลยหนูขอใช้พลังขั้นอติก่อนก่อนเข้าเนี่ย อติหนูใกล้จะได้แล้วเอา
เข้าเข้า
เอา โอ้โหกูใช้อติเลยเก้าเก้าแล้วเนี่ยขอใช้อติทีนึงนะมันใช้นานละ
ได้ได้
เล่นคนเดียวก็ใช้แทบไม่ได้มันกดเกาะมันกดโล่เนี่ย
มู
ใช้อติครั้งนึงครั้งนึงต่อยก่อน มันต้องต่อยทีนึงโอเค เออได้แล้วทีโอ้กว่าจะใช้อติได้หนูถึงว่าอ้าว
อืม
อตินี้แปลกๆมันมันต่างของหนูมากเลยปกติมันจะมี โอเคไปสนาม
จงเจออันติข้าไปซะ ยานยาวรู้จักไหม
อติเหมือนหนูเลยวะ
ไม่เหมือนเหมือนเลย
ไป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 เข้าไปรีบรีบเข้านั่น เอาพี่น้องคุณ เขาจะต่อยหนูแล้วหนูตายในนี้ด้วย
ตายซะ
อวยพรให้หนูด้วย อวยพรให้หนูด้วย
เจอเจอกัน
อวยพรให้หนูด้วยพี่น้องคุณ
สู้ๆกด reset ดิ
หนู
reset ดิบิดมัน
บิดบิดบิดแปะ
บิด
<laughs>
บิดตึงๆมันไง มาเร็ว
นี่ เนี่ย
มาเร็วสนามนี้สนามนี้สนามนี้น้องชาย
วันนี้โจกวิ่งไม่วิ่งไวไม่รอเลยนะ เดี๋ยว quest มีอะไรมั่งวะ
เฮ้ยแล้วก็อีกหนึ่งจะบิน นะครับ
ไป เร็วเร็วเร็วทำอะไรอยู่เนี่ยเร็วอุ้ยน่ะ
บิดดิบิดมัน
เรียบร้อยบิด <laughs> อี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  เดี๋ยวหนูวิ่งไปหาพี่คุณเข้ารอเลย
เร็วเร็วเร็วมันมีใครเอาวิ่งวิ่งเอาพี่เอาอันสองแล้วอะ yes
อืม
จะได้มาลองหมัดใหม่ก็ทีลองศาสตร์ยาว
ท่านผู้ชมฮะ มาดูมา อวยพรให้ใครก็ได้ฮะแล้วก็เชียร์ด้วยฮะ ถ้าเชียร์พี่แทนคุณก็กดหนึ่งฮะเชียร์ผมกดสอง ตายซะอืมอืมเฮ้ยทำไมชอบกดโล่เนี่ย อืม อืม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 ตาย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  ดีนะโล่ไม่แตกอะถ้าโล่แตกพี่นุ่มคุณซวยแล้วนะ อืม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  อืมอืมหมัดหนักหมัดหนักซ้ำ หมัดหนักหมัดหนัก
เอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อนแป๊บนึงเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมดมาดิ อืมอืม หนูว่าหนูตายแล้วตอนนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จิ้งจกจิ้งจกหน้าเสย
ขอเสย
อืม อืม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 โลแตกอู้ไม่แตกอีก โอ้โห เออ
ตายซะ
<laughs> ทำไมตัวหนูมันลุกขึ้นมานี่หนู
แล้วทำไมพี่ก็ก็แล้วทำไมพี่ถอยหลังกันนะ
อะไร ไม่ต้องถอยหลังอยู่แล้วอึ๊บ น้ำใจนักกีฬาไม่มีเลย เจนนี่ก็สร้างมาไหมเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อแก้แค้นนะ แก้แค้นแบบ คนที่เราคนที่ทำเราโกรธแค้นอะ
อืม
มาเดี๋ยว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 
พี่จะทางแล้ว
อืม อืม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 โลกพังละ อู้อี ปุ้งเอาไม่โดนอีก
อุ้ยบุกบุกบุกนะนะสักสักเต้า ไอ้น้องสุกิ
อิโนสุเกะอะไรอีก มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 เฮ้ยทำไมมันไม่หลบ เรียบร้อยอติ
ยางยาวเอาของพี่เป็นไงล่ะ เอาเหรอพี่ชาย
โอ้พี่แต่คุณแม่หนูใช้อติมั่งอะ
เอาได้เลยเดี๋ยวตอนนี้พี่ให้ใช้อันติ
อันติโนเก้าสามเมื่อกี้ไม่โดนด้วย
มันต้องปล่อยมันด้วย ขนาดพี่ของดีแล้วน่ะ
โอ้โห โอ้พี่ต้องคุณถอยทำไม
อันติได้เท่าไหร่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์หนูใช้ไปเมื่อกี้
ไหนละแปดสิบสี่ไหนก็ใช่
อ่า หนึ่งแป๊บนึง เดี๋ยวหนูลงคลิป ไปดูคลิปตัวเองในช่องหนูด้วยเด้อ
อืม
นึงอยู่นิ่งก่อน เฮ้ย ไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะหนูจะต่อยได้ไง
ก็เองก็อันติ
เออในที่สุด โอ้
อ่า
ออกนอกสนามไป เอ้าไม่กระเด็นออกนอกสนามเลย โอ้โห บักเลยพี่เดคุณ
อืม
เอ้า พี่ปลาร้าจิ้งจกตายแล้วทำไมตัวพี่เดคุณขยับเข้ามาหนูเรื่อยๆ ทำไมหนูไม่ชนะมั่งวะหนูอยากชนะมากเลย
ชนะเหรอ
หนูอยากรู้จะได้ตังค์กี่บาท ตอนนี้เลือดหนู
สามร้อย
เลือดหนูเหลือนิดเดียวแล้วโอเค เคโอ
บ๊ายบาย ไป
โอเคนั่นแหละเจอกันนะเดี๋ยวหนูทักหา
โอเค
เฮ้ยหนูซื้อนอนใหม่ได้ยังวะ อ๋อมันห้าพันนี่หว่า ท่านผู้ชมมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้โอเคบ๊ายบาย
ยี่สิบแล้วค่ะ บ๊ายบาย